แต่งกดเสร็จยังีนิดนึงอะอยากเล่นคอนเสิร์ตกันมั้เว้ยไปอิมแพกเลยเพล่ะรือเะขาวดินได้<ะ>ผมเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวครับแต่ถ้าเลือกที่จะมีความรักก็เท่ากับพร้อมที่จะยอมรับความเจ็บปวดครับถามจริงเหอเชื่องั้นจริงเหรอวะอะชีทที่เหลือเป็นแฟนรักตายเลยเลือกนักร้องนำเหรอพี่ถ้าเจอคนที่ไม่ใช่ทำงานลำบาก แล้วตำไหน่าวะที่แกบอกว่าใช่อ่ะเสียงดีสูงสวยหมวยขาวขา,วขาวยาวนาลุกรึ่งแน่ใจนะว่าคนอ,ะอ่ออออะได้คนแบบพี่แกว่าจะหาได้หรอโน้ตถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องมีใครจะมีสตางค์ก็มีไปใครจะไปเยิบได้เป็นนักร้องนำวงเราไปละคนที่จะมาเป็นรูมเมทก,กับพวกเราได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เรารู้จักกันดีสามารถชร์ความ เดียวกันแค่อยากรู้ว่าเขาจะมาเข้าวงเราไหมอะไรวะเนี่ยเยอะดิ่งนะแกเนี่ยตกลงเท้าจะมาเป็นรูเมก,กับพวกเราแล้วเหรอหัดขีดเอาสายยากปะวะก็ถ้าแกไม่กินยากนะมันก็ไม่ยากหรอกว่าครนอาจารย์ าาดแอนไม่ค่อยมีเพื่อนป๊าเป็นเพื่อนรักและสนิทที่สุดคนเดียวของแอนเราอาจจะห่างกันนานเกินไปไมั้งเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะแอนจำได้ป่ะที่เราเคยบอกว่ามันวันเกิดมาไม่อยู่คนเดียวจำได้เล้วว่าตอนนี้ เราพร้อมที่จะเจอความเจ็บปวดแล้ววะคบกันเราได้ไหม ชอบเขาป๊อ็แอนอย่ามายุ่งกับป๊อบดีวกนนว่านะเฮ้ยจะไปเห็นกันตัวแบนี้วะร้บก็ลาออกมาเลยนี่แกชอบนอใช่ไหมจริงทำไมถึงไม่บอกเขาล่ะป๊บอบกลัวเสียเพื่อนฉันลืมไม่ได้